ไหลแฮงโพด
ครับ นี่บ่าวยันนะครับ สวัสดี สวัสดี อันทีมงานนะบ่าวยัน บ่าวยันเมืองสุรินทร์นะครับ บ่าวยัน บ่าวยันเมืองช้าง
น้ำไหลแฮง
พุ้นครับ รถไฟแล่นตุบตับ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 อยู่พุ้น โอ้ เป็นธรรมดาเลยครับนี่ ว่างครับผม เดี๋ยวได้ตึกก็บ่ได้ ไปไสก็บ่ได้ครับนี่ ลงทุ่งอย่างเดียว ลงป่านี่แหม ก็สิรอดแน่ วิดๆ เบิดๆ ก็ได้ ครับผม ตกปลาเล่นๆ นะครับ
หาตากแดดตาก
มีปลา มีหน่อไม้นะครับ มีสวนของเพิ่นเลย มีหลวงเพิ่นน่ะล่ะวะ เพิ่นเฮ็ด บ่าวยันนี่เพิ่นเก็บหน่อไม้แล้วว่าหั่นเลยตกปลาครับผม ถ้าได้ปลาพอได้ไปแกงใส่หน่อไม้มื้อแลงครับ
มื้อแลงสิต้มปลาสูตร ใส่หน่อไม้
หน่อไม้ได้แล้วครับผม ขาดแต่ยานางเด้อพี่น้องเอ้ย จังได๋ก็ส่งมานำแน่ เบิ่งครับ คุณพัฒน์กล้องเด้อครับผม โอ้ แม่น เออ แม่นอยู่ครับผม ครับผม แค่นี้ก่อนนะครับ คลิปนี้ครับผม ครับ สวัสดีครับ อย่าลืมนะครับ
ขออีหยังอีกล่ะ
ฝากกดติดตามช่องบ่าวภูสิงห์หน่อยนะครับ บ่าวภูสิงห์หากินไกลบ้านนะครับ ครับผม สวัสดีครับ ช่วงนี้ว่างหลายหลายพี่น้องเอ้ย